สวัสดีค่ะ มุกสตูลรีวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นเสือไอ้สีผอมหรือว่าปลามันนะคะ
เล่ตรงนี้ตะก่อน
<laughs> เลย อันนี้แขนเสื้อนะคะ เหยียดซองอ่ะ ผอมน้อยร้อยลีลานะคะ สโลแกนนะคะ อันนี้นะคะ ปล้นให้รู้จักนะคะ อันนี้ก็คือไอ้สีผอมนะ อ่ะ พบกันได้นะคะ วันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ ที่พังสามสีนะคะ นี่เลยนะคะ ไอ้สีผอมหรือว่าโหนดปล้นทรัพย์โชคนำชัยนะคะ โหนดปล้นทรัพย์โชคนำชัย อ่ะ ขึ้นที่ โหนดปล้นทรัพย์โชคนำชัยนะคะ ไอ้นี่ก็คือแบบ นี่ก็คือเสื้อ คือเสื้อไส้ก็คือมีความหนานะเสื้อเนาะ
ดูได้แล้ว
หนาไหม
หนา
นี่นะคะ ก็คือสโลแกนนะคะ นี่ นายแบบกูอยู่ไม่เน่งเลยแต่ว่า โอเคนะคะ ทุกคน ไปเจอกันได้เลยนะคะ ที่พังสามสีนะคะ วันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ เจอกันได้เลยนะคะ กับไอ้โหนดปล้นทรัพย์โชคนำชัยนะคะ หรือว่าไอ้สีผอมนะคะ โหนดปล้นทรัพย์โชคนำชัยนะคะ หรือว่าไอ้สีผอมนะคะ ขอให้ชนะเหมือนเดิมนะ ขอให้มีชัยชนะ เอาเดิมพันกลับบ้านเรานะ ไอ้สีผอมหรือว่าปลามันเจดา และก็น้องมันนี่นะคะ เจอกันได้เลยนะคะ 12 มกราคมนี้นะคะ ที่พังสามสีนะคะ